สวัสดีครับผม พออายุเราเริ่มเข้าเลข 6 เนี่ยนะครับ ร่างกายมันก็เริ่มส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงมาหลายอย่างเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าแค่มีเจ้าฟักทองเนี่ยแหละครับ มาเป็นพระเอกในมื้ออาหารของเรา มันจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้สุขภาพเราได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เอ๊ะแล้วทำไมฟักทองถึงเป็นเหมือนกับอาวุธลับเลยล่ะ ก็เพราะว่าพออายุเรามากขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารที่ทำงานช้าลง หรือว่ามวลกล้ามเนื้อที่มันค่อยๆหายไป ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันต้องการตัวช่วยดีๆเลยครับ แล้วเจ้าฟักทองนี่แหละ คือคำตอบเลย ทั้งทรงพลังแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆ ที่จะมาช่วยรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนี่เองครับ ใช่เลยครับ ฟักทองเนี่ยมันเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะ อัดแน่นไปด้วยสารอาหารสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยครับ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วย แต่เคล็ดลับที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือ ประโยชน์ของมันเนี่ยจะทรงพลังขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ แค่เรารู้จักจับคู่การกินให้มันถูกต้องเท่านั้นเองครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่า กับเรื่องของการดูแลดวงตาและก็หัวใจของเรา ซึ่งเป็น2เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่หลายๆ คนมักจะกังวลกันเมื่ออายุมากขึ้น หลักการทำงานของคู่นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ คือในฟักทองมันจะมีเบต้าแคโรทีนใช่ไหมครับ ซึ่งสารอาหารตัวนี้มันละลายในไขมัน อธิบายง่ายๆ ก็คือร่างกายเราจะดูดซึมเอาไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อมีไขมันดี เข้ามาช่วยเป็นเหมือนตัวนำพานี่แหละครับ ดังนั้นการจับคู่นี้มันก็เลยเหมือนกับการติดเทอร์โบเลย เพิ่มพลังบำรุงสายตาและหัวใจให้ทำงานได้แบบเต็มสปีดไปเลยครับ แล้วไขมันดีๆเนี่ยเราจะหาได้จากไหนบ้างล่ะ โอ้โห ง่ายมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สลัดฟักทองอร่อยๆ แล้วราดด้วยน้ำมันมะกอก หรือจะเป็นฟักทองนึ่ง ทานคู่กับอะโวคาโดนุ่มๆ แล้วก็โรยถั่วต่างๆ เข้าไปหน่อย แค่นี้ก็เป็นวิธีที่ทั้งง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ แล้วก็นี่คือข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง โดยเฉพาะท่านที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่นะครับ ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอเลยนะครับ ก่อนที่จะเพิ่มถั่วบางชนิดเข้าไปในมื้ออาหารครับ เอาละครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันเลย ซึ่งคู่หูนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการต่อสู้กับภาวะที่มวลกล้ามเนื้อของเรา มันลดลงไปตามวัยครับ ครับ ปัญหาที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยเขาเรียกว่าซาโคพิเนีย หรือก็คือภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนั่นเองครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะ เมื่อเราอายุมากขึ้นทำให้เรี่ยวแรงมันถดถอย การทรงตัวก็ลดลง พอเราเข้าใจปัญหานี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าทำไมการจับคู่ฟักทองกับโปรตีน มันถึงได้สำคัญขนาดนี้ ทีนี้เราก็สามารถเลือกโปรตีนคุณภาพสูงๆที่ย่อยง่ายๆ พวกนี้เนี่ยมาทานคู่กับฟักทองได้เลย ลองนึกถึงเมนูง่ายๆดูนะครับ อย่างฟักทองนึ่งกับเนื้อปลา หรือจะเป็นฟักทองอบทานคู่กับเต้าหู้ย่าง แค่นี้ก็เป็นมื้ออาหารที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้แบบดีเยี่ยมไปเลยครับ และก็เหมือนเดิมเลยครับ มีคำเตือนที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่มีภาวะสุขภาพเฉพาะทางนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคไตเนี่ยควรปรึกษาคุณหมอทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเพิ่มปริมาณโปรตีนในอาหารครับ มาถึงคู่ที่ 3 คู่นี้มาพร้อมประโยชน์แบบคูณ 2 ไปเลยครับ เพราะว่ามันช่วยดูแลทั้งเรื่องกระดูก แล้วก็เรื่องระบบย่อยอาหารของเราไปพร้อม ๆ กันเลย เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ก็ได้เมนูสุขภาพดีๆ แล้ว การที่เราเติมโยเกิร์ตหรือนมเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มแคลเซียมกับวิตามินดีที่จำเป็นมากๆต่อกระดูกของเรา พอมาทำเป็นสมูทตี้แบบนี้ โหยิ่งทานง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับ แถมอร่อยด้วย นี่คือสรุปประโยชน์สำคัญสำคัญของคู่นี้เลยนะครับ คือมันไม่ได้ดีแค่เรื่องกระดูกอย่างเดียวนะ แต่ว่าเจ้าโปรไบโอติกส์จากโยเกิร์ตเนี่ยยังช่วยให้ลำไส้ของเราแข็งแรงด้วย ซึ่งพอลำไส้ดีมันก็ส่งผลโดยตรงเลยครับทำให้การดูดซึมสารอาหารดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วยนะ ส่วนใครที่แพ้น้ำตาลแลคโตสในนมวัวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีทางเลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนมวัวที่ไม่มีแลคโตสหรือจะเป็นนมจากพืชที่เขาเสริมแคลเซียมเข้าไป ก็ให้ประโยชน์ได้ไม่ต่างกันเลยครับผม เอาละครับ มาถึงคู่ที่ 4 กันแล้ว คู่นี้จะเน้นไปที่เรื่องการรักษาระดับพลังงานของเราให้มันคงที่ และก็ควบคุมน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับผู้สูงวัย โอ้โห สไลด์นี้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ดูแท่งกราฟสูงๆ นั่นสิครับ นั่นคือระดับน้ำตาลที่มันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยนะ หลังจากที่เราทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆเข้าไป แต่พอมาดูอีกแท่งหนึ่งที่มาจากการทานฟักทองคู่กับธัญพืชไม่ขัดสี จะเห็นเลยว่าระดับน้ำตาลมันค่อยๆ ขึ้นอย่างช้าๆ และคงที่กว่ากันเยอะเลย ผลก็คือเราจะมีพลังงานแบบสม่ำเสมอไปตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่หิวง่ายด้วยครับ ใช่แล้วครับ แนะนำให้เลือกทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนพวกนี้เลย ลองทำเมนูอุ่นๆ สบายท้องอย่างโจ๊กข้าวกล้องใส่ฟักทองดูสิครับ อร่อยมากนะ แล้วนอกจากจะดีต่อระดับน้ำตาลแล้วเนี่ยใยอาหารจากทั้งสองอย่างยังช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ และแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วครับผม คู่นี้เนี่ยจะมาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง แล้วก็เพิ่มความสดชื่นมีชีวิตชีวา โดยพลังของสารอาหารที่หลากหลายมากๆเลยครับ การที่เราเอาฟักทองมาทานคู่กับผักผลไม้ที่มีสีสันหลากหลาย และก็พวกเครื่องเทศต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างสุดยอดทีมต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต้านการอักเสบให้กับร่างกายของเราเลยนะ ซึ่งมันก็จะไปช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพหัวใจของเรามากๆด้วยครับ และนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดครับ 5 คู่หูอาหารชะลอวัย เป็นการย้ำให้เห็นเลยนะครับว่าการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นเนี่ย มันทั้งง่ายแล้วก็อร่อยด้วย แค่เรารู้จักจับคู่อาหารให้ถูกต้อง แค่นั้นเองครับ ถ้าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องตามใจเล่าไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆ ที่เราสรุปมาให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ